วันนี้วันอาทิตย์ครับ อ่า ด้านบนเนี่ยจะมี ถือว่า เป็นตลาดพระเครื่องของชีวประวัติครับ นี่ฮะนี่ฮะเอามาวาง ให้เช่าบูชานี่โอ้โหหลายโต๊ะนะฮะ ไม่ต่ำมา ร้อยกว่าสองร้อยโต๊ะอะ พระเครื่องฮะมีหลากหลาย อ่าใครมาเช่าบูชาก็มาที่นี่เลยเช้าเช้าวันอาทิตย์ นี่ฮะแผงตลาดพระเครื่อง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะ ผมไม่ถ่ายพระเครื่องให้เห็นว่าก็เราไม่เลือกเราก็ไม่ซื้อเราก็ไม่ต้องไปถ่าย มีตั้งพระกองนะมาเลือกเอา พระกองให้เลือก
มาเดินงานเฉย
อืม
ค่าที่ไปแล้ว
หลากหลายเลยครับแต่ละโต๊ะนี่เยอะเลย
เดี๋ยวมาใส่ถุงให้พี่นะ แค่นั้นแหละแค่ทุน
ก็อยู่โซนด้านหน้าติดถนนนะครับนี่ติดถนน อืม เอาเป็น เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ให้รู้ว่ามีแผงพระนะมีแผงพระ อ่า มีเซียนพระอ่ามาวางขายโอ้โหนี่ ดูก่อน โอ้โห สุดยอดเลยอะ วันนี้ก็จะมีติดกับไอ้ สินค้ามือสองอะเนี่ยให้ดูอีกทีนึงนะแผงพระก็ประมาณร้อยกว่าโต๊ะได้ วันอาทิตย์ครับค่ายชีวประวัติ ครับผม โอเคครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับส่วนพระเนี่ยผมไม่ไปส่องว่า ไม่เหมาะไม่เราผมยังไม่เหมาะที่จะไปส่องของเขานะเราก็ให้รู้ตลาดแค่นั้นพอครับอย่าลืมกดติดตามให้สาระพระเครื่องบายกิติด้วยนะครับสวัสดีครับ